ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ศูนย์ธาราบำบัดงานส่งเสริมสุขภาพ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ ศูนย์ของเรานะคะ เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ ซึ่งส่วนที่เราให้บริการนะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะสระธาราบำบัดค่ะ ซึ่งอยู่ด้านในและอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ จะมีการประเมินร่างกายโดยนักกายภาพค่ะ แล้วก็ให้ผู้รับบริการค่ะ ลงใช้บริการสระค่ะ และหนึ่งรอบบริการค่ะ ก็จะมีผู้รับบริการเพียง สิบห้า ท่านเท่านั้นนะคะ ส่วนในวันอังคารค่ะ ก็จะมีคลินิกพิเศษนะคะ ก็จะเป็นคลินิก สุขภาพจิตค่ะ ซึ่งกิจกรรมนะคะ ก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ กิจกรรม chair dance ค่ะ กิจกรรมกลานะคะ เพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตนะคะ ในส่วนของวันพฤหัสนะคะ สิบโมงค่ะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะของคลินิกโภชนาการค่ะ ซึ่งคลินิกนี้นะคะ ก็จะเป็นคลินิกที่ส่งเสริมเรื่องการบริโภคอาหารนะคะ และก็ควบคุมอาหารในการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เลือกบริโภคที่ถูกต้อง ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ